สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ สาม ครั้งค่ะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท สิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ สปอตโกลล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลงเนื่องจากผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ เปิดเผยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงค่ะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งจุดแปดเก้าศูนย์ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองสี่หก ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ